สวัสดีค่ะ จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ วันนี้มาส่งขุดตีดิน ที่บ้านบ้านยังก็ฮือพอ
บ้านก้านเหลืองดง
บ้านก้านเหลืองดง อ่าตำบลอะไรตำบลดงเย็นบอก
ตำบลหนองแคน
ตำบลหนองแคน
อำเภอดงหลวง
อำเภอ
อะไรมาดู
ดงหลวง จังหวัด มุกดาหารนะคะ
ลูกกับพี่
มาส่งถึง
กับพี่
อ่า
อยู่กับพี่นี่เออ
ทุ่งนาเลยนะคะ
ได้ครับพอดีเราเพชรต้องหูเลย
นะคะ ส่งถึงนึ่งนาเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ขุบตีดินนะคะขุบตีดิน อ่า ส่ง อ่า
เดี๋ยว
ถึงที่ทุ่งนาเลยนะคะ ตัวนั้นเพิ่นปั่นนาไว้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้
ได้ครับได้เบิร์ดแลนแลนได้ความอยู่ที่อันนี้มันกว้างให้สบาย
โลกนะคะ
แม่ถ้านั่งผมมากว้างสบาย
ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สองเจ็ด
เออ
ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า โดยเสี่ยบอลนะคะ เป็นผู้เป็นเถ้าแก่ร้านกงจักรการเกษตรนะคะ เสี่ยบอลค่ะ ตอนนี้มาส่งให้เสี่ยบอลนะคะ วันนี้นะคะ
อืม
ส่งถึงบ้าน
อันมันเบอร์ยัง
ส่งถึงทุ่งนา
เบอร์ยัง
ทุ่งนาทุ่งไร่เลยนะคะ
เบอร์ยัง
ที่ที่เขาจะทำ
เบอร์ว่าบัตรมาเบอร์ว่า
ทำนานะคะขุดตีดินนะคะ ตอนนี้
เบอร์ที่กลัวนี่
ส่งที่อำเภอดงหลวงนะคะ
ยี่สิบสาม
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
โอ้ยบ่ได้
อ่า
เบอร์เลย
บริเวณ ท้องไร่ท้องนานะคะ
ตอนนี้
ท้องไร่ท้องนา
เบอร์ยี่
ที่คุณพ่อทำนะคะ
ยี่สิบสี่
ตอนนี้
ได้ว่าไม่ย่างกันไม่ได้ได้เนาะ
นะคะ นำส่งถึงที่นะคะ วันนี้นะคะ
มีความตีไปของตัวนี้มัน
อ่ามีของสต็อกไว้มากมายนะคะเต็มโกดังนะคะ
มันประโยชน์อย่างว่า มันเป็นเออความตีมัน
ถ้าคนไหนสนใจก็ทักมาเลยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
อ่านำส่งถึงที่ได้เลยนะคะ
ได้เบอร์ ได้
ถึงบ้านได้เลยนะคะ
มันไงทุกเบอร์อยู่บ่ได้
โดยเจ้าของร้านนะ เสียแขกนะคะ มาส่งเองวันนี้นะคะ
โอ้ยของแบบนี้ของจะมีเนี่ย
มาส่งแทนลูกชายนะคะ วันนี้
บ่ได้
มาส่งแทนเสียบอลนะคะ
ไงสุด
วันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้า อำเภอดงหลวงมากนะคะ
ได้ได้ตรงนี้
ที่ไว้วางใจร้านกงจักรการเกษตรนะคะ สั่งขุดตีดินมานะคะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้าน
ตอนนี้ถ้าเขา
กงจักรการเกษตรนะคะ
เขาล็อกเวลาเขาจะเหนียวเชือก
เราส่งถึงที่นะคะ
เขาตั้งระดับนะครับอยู่ตรงที่บอลน้ำเหยียบ
ส่งให้ถึงที่เลยนะคะ ที่นะคะ แล้วมาประกอบให้เรียบร้อยนะคะ
ลบเลย
ประกอบให้เรียบร้อย บอกวิธีใช้เรียบร้อยค่ะ นะคะ
ใช้ก่อน
ตัวนี้
ใส่ เขาอยู่แห้งได้เลย
เม็ดเท่าไหร่แขกเม็ดห้าสิบบอก
เมตรหกสิบเมตรหกสิบ
เม็ดหกสิบ ตัวนี้เม็ดหกสิบนะคะ
นี่แหละนี่หัว
เม็ดหกสิบนะคะ ตัวนี้เม็ดหกสิบ
กุญแจ
ขุบตีดินนะคะ
เดี๋ยว ผมมันไง ที่
กำลังประกอบให้ลูกค้านะคะ
มีกัน
ถึงที่เลยค่ะ ส่งถึงที่
กุญแจเลื่อนก็ได้มีบ่ขึ้นบ่
ขอบคุณมากนะคะลูกค้า
แกในรถผมมี
บ่ไอ้อะไรนะ
ที่อุดหนุนสินค้าร้านของร้านกงจักรการเกษตร
กินล็อกเข้านะเข้ามีบ่ มี
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่อยๆอยู่เอา เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีไม่มีเบอร์ใหญ่ขนาดนี้
ไม่มี